เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 96 ในเรื่องของ ปฏิจจสมุปบาท ทำให้ไม่เกิดได้อย่างไรนะ การ เรียนปฏิจจสมุปบาทไม่ได้เรียนจากตัวหนังสือนะ เรียนจากสภาวธรรมที่เกิดขึ้นตรง ปัจจุบันขณะหรือไม่ก็ เรียกว่าโยนิโสนะ น้อมเข้ามาดู กระบวนการของเหตุปัจจัยนะ ซึ่งในคำคำเดียวนี้ก็มีหลายแง่มุมมากมาย ไม่ได้เรียนแบบกำปั้นทุบดินแบบทื่อๆนะ อย่างเรื่องของ ที่พระเจ้าทรงตรัสกันนะว่า ถ้าไม่คิด ก็ไม่มีนะเพราะว่าไม่มีนี่หมายความว่าไม่มีที่ตั้งแห่ง อารมณ์ที่วิญญาณจะเข้าไปรับรู้นะนั่นก็จะต่อกับว่าเมื่อไม่คิด ไม่ดำริแล้วก็ไม่ฝังใจนะ คือไม่มีอนุสัยเห็นไหมว่า คำอนุสัยแค่เดียวนี้ก็ลึกแล้วนะเพราะมีทั้ง ราคะนุสัยปฏิฆานุสัย ทิฏฐินุสัยมานะนุสัย ภวราคะนุสัยวิจิกิจฉานุสัยหรืออวิชชานุสัยเนี่ย มันกระบวนการพวกนี้ก็จะเป็น ที่ตั้งของวิญญาณอยู่ดีนะ เวลามีราคะนุสัยมีปฏิฆะเห็นไหม คือนิสัยนะนิสัยที่ หงุดหงิดไม่เป็นดังใจอะไรต่างๆนะ หรือนิสัยทิฏฐิมานะวิญญาณก็ยังเข้าไปรับรู้ได้อยู่ดีนะ หรือนิสัยที่ต้องการภาวะ ที่ดีในเรื่องราคะต่างๆเห็นไหม มันก็ยังเป็นโครงสร้างเดียวกัน กับ กิริยาของการปรุงแต่งนะคือเป็นพวกสังขารหรือสังคตธรรมสังคตธาตุอยู่ดีนะ นั้นทั้งสองอย่างนี้ก็มีทั้ง รู้จักใช้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะ อย่างเช่น ในเรื่องของโลกุตตรธรรมง่ายๆ ก่อนนะกันนะอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพราหมณ์ ก็บัญญัติทรัพย์ของ กษัตริย์ของพราหมณ์ของพ่อค้าและจัณฑาลเนี่ย พระเจ้าท่านตรัสทรัพย์ยังไงในคนสี่วรรณะนี่ ท่านตรัสว่าโลกุตตรธรรมเนี่ยเป็นทรัพย์ประจำตัวทุกคนนะ เพราะทุกคนเนี่ยมีความธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง เหมือนกันอยู่ก่อน แต่พอไปคิดถึงชื่อ วงตระกูลอย่างนี้ ว่าเรานามสกุลอะไรเป็นตระกูลไหนมันถึงได้มีไอ้ความรู้สึกสำคัญว่ามีตัวตน อย่างพ่อก็ได้ ถ้าไม่คิดว่า มีนามสกุลกันประชามันก็ไม่มีนะ ไม่มีว่าเราเป็นคน ไทยหรือว่าคนลาว หรือคนเยอรมัน อย่างที่ให้ดูเมื่อวานนะ ประเทศ ลักเซมเบิร์ก กับประเทศเยอรมันเนี่ยมีสะพานเชื่อมกันนั่นเองนะข้ามแม่น้ำเอง คือถ้าไม่คิดว่าตรงนั้นเป็นลักเซมเบิร์กตรงนั้นเป็นเยอรมันมันก็ก้าวต่อก้าวจนนั้นมัน ไม่คิดชื่อแล้วมันก็ไม่มีสภาพเดิมมันก็เป็นโลกุตรธรรมอย่างนี้นะ อันนี้ในแง่ระดับลึกนะ ส่วนในแง่ระดับที่ไม่ควรทำนะอย่างเช่น ไม่ควรจะไปคิดเรื่องความเสียใจอะไรเงี้ย พอถ้าคิดปั๊บผู้เจ้าตรัสบุคคลเมื่อคิด เมื่อดำริเมื่อฝังใจในสิ่งใด ก็จะมีที่ตั้งแห่งวิญญาณนามรูปใช่ไหม สลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติเห็นไหม ไปคิดเรื่องเสียใจใช่ไหมจะพูดถึงตอนสุดท้ายเลย ไปยึดมั่นว่ามีเขาพูดไม่ดีกับเราแล้วเราเสียใจ มีเขาทอดทิ้งเราไปมันก็จะไปยึดเอาไว้อย่างนั้นในตามที่คิดแล้วก็ไปก่อกรรม จากความเสียใจครับ จะก่อกรรม บางคน เจอคำพูดที่ไม่ดีก็จะอาจจะไปนั่งก่อมโนกรรม ถึงจะอยู่ที่ลักเซมเบิร์กอยู่ที่เยอรมัน ที่ไหนก็ยังนั่งก่อมโนกรรมอยู่ นะว่าเสียใจคิดเรื่องเสียใจ เขาหักหลังเรานะยังมีคน ที่สวีเดนไหนก็เล่าให้ฟังประมาณนี้แต่คิดอย่างนั้นใช่ไหมมันก็ยังก่อมโนกรรม อะไรคิดจะไปแก้แค้นบ้างคิดจะไปโต้ตอบบ้าง แล้วอาจจะกลายเป็นนิสัยนะ เป็นอนุสัยนะเป็นอนุสัยที่พระเจ้าท่านตรัสก็เจอนะเพราะอนุสัยที่คุ้นชิน มองโลกในแง่ร้ายมองแต่ความผิดคนอื่นนี่นะ มันก็จะก่อตั้งกายกรรมหน้าตาของขวาง เวลาพูดก็จะพูดขวางโลกไม่ค่อยพูดชื่นชมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็คือหมายความว่ามันยังมีอนุสัย เราจะมีที่ตั้งแห่งวิญญาณจนถึงอุปทานภพชาตินี่ไง ในแง่อื่นๆก็มีนะ อย่าง ปุถุชน ที่ไม่ได้เข้าใจโครงสร้างนี้นะ อย่างเช่น ไป พูดจาเสียดสีเขาแล้วกันนะแล้วก็ยังเอานำมาคิดอยู่ คิดถึงเรื่องไม่ดีนะอันนี้มันก็มีที่ตั้งแห่งวิญญาณ หรืออุปทานภพชาติต่อตายไปก็ยัง มี <laughs> เป็นเปรตนะมีขนเป็นเข็มที่คอยทิ่มแทงปากทิ่มแทงท้องตัวเองนี้ อันนี้ก็เอาไปคิดก็เลยมีที่ตั้งแห่งวิญญาณแล้วก็ ผู้จักตัดภพที่จะเกิดภพชาติมันก็ยังมีขึ้นอยู่ แต่ว่ามันไปคิดอันนี้ไปคิดในแง่ไม่ดีนะยกตัวอย่างนะ อย่างในแง่ดีก็ยังมีนะอย่างคนที่เขาถวาย ดอกสาระ เก็บดอกสาระจริงๆ <coughs> มันเป็นสัญญาณแหละ เราก็เก็บดอกสาระไปถวายพุทธเจ้าแล้วก็ ตายไปใช่ไหมมันก็ยังคิดถึงดอกสาระที่ถวายพุทธเจ้าอยู่มันก็ยังมีที่ตั้งแห่งวิญญาณ แต่ก็ได้นามรูปเป็นนางฟ้านะหรือว่าเป็นที่ตั้งแห่งภพชาติอย่างเงี้ยก็ได้เป็นนางฟ้าแล้วบนสวรรค์ก็น่าจะมีอะไรล่ะ พวกเราคิดว่าก็น่าจะมีอะไรบนสวรรค์ ก็มีต้นสาระนี่ไง <laughs> มีสวนสาระแล้วก็วิมานก็เป็นสีดอกสาระ ต้นสาระบนสวรรค์เขาก็โน้มกิ่งลงมาออกดอก นะ จูช่อโปรยตลอดเส้นทางก็คือคิดถึงสิ่งนั้นก็มีที่ตั้งแห่งวิญญาณไหม มีที่ตั้งแห่งนามรูปไหมมีที่ตั้งแห่งภพชาติไหม อันนี้ก็ในแง่ดีนะหรือ ที่หลวงพ่อพูดเสมอ อย่างก้ามปูเนี่ย ปูที่เป็นอาหารเนี่ยนะ มันไปขึ้นสวรรค์ไม่ได้นะ แต่ โยมคนเนี้ยเขาถวายปูให้พระหรือพระท่านปวดหูแล้วพระเจ้าก็ให้ไป บิณฑบาตที่หมู่บ้านที่เขาทำปูเป็นอาหารนะ ฉันปูไปแล้วหายปวดหูหายป่วยนะ โยมก็ดีใจไหมว่าตายไปบนสวรรค์มีอะไรล่ะ ก็มีวิมาน เป็นก้ามปูมีเสาเป็นก้ามปูทองคำนะข้างละ5ขาเห็นไหม ก็เพราะอะไรก็ยังคิดถึงสิ่งนั้นอยู่ก็มีที่ตั้งแห่งวิญญาณ นามรูปหรือที่ตั้งแห่งภพชาติ ที่มาพิจารณาเรื่องของปฏิสมบัติในมุมวิมานก้ามปูดูกันเลยนะว่า ตอนเกิดจักรวาลเกิดบิ๊กแบงเลยเนี่ยมันมีวิมานก้ามปูเลยไหม มันไม่ได้มีมาก่อนนะพระเจ้าท่านตรัสเนี่ย ว่าถ้าภพไม่มีต่อประการทั้งปวงเนี่ยชาติอย่างนั้นจะมีไหม ที่จะไปเกิดเป็นวิมานก้ามปูมันจะมีไหมก็ไปก่อกรรมถวาย ก้ามปูถวายปูให้กับพระใช่ไหมท่านฉันแล้วหายปวดหูหายป่วย ก็คิดถึงสิ่งนั้นเป็นอารมณ์นี่ไง คิดถึงสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เอาไว้ใช่ไหม เรื่องนี้ก็ลึกซึ้งนะถ้าพิจารณาแล้วโอ้ ปรากฏการณ์ของภพชาติตรงนี้ไม่ได้มีมาก่อนเลยนะ ไม่ใช่ว่าเกิดบิ๊กแบงมาก็มีสวรรค์ที่มีก้ามปูทองคำ ข้างละ5ขาอย่างนี้นะ ไม่มีมาก่อนหรอกเพราะว่าไปก่อกรรมนี่ไง งั้นถ้าไม่คิดมันก็ไม่มีนะไม่คิดเรื่องว่า ไปถวายก้ามปูทองคำพระก็ได้ นั้นในแง่ที่เป็นประโยชน์ก็มีนะในแง่ที่เป็นโทษก็มี ที่ไปคิดเรื่องไม่ดีนะซึ่งไม่ควรคิด มีมากมายก่ายกองนะที่ไปคิดอย่างนั้นแล้วก็ไปเกิดเป็น เปรตไปเกิดเป็นอะไรที่ไม่สมควรนะหรือเป็น สัตว์ เดรัจฉานพวกอบายภูมินี่ก็เหมือนกันนะ มันก็คือความคุ้นชินของอนุสัยนะ อย่างคนฆ่างัวฆ่าควายใช่ไหม เห็นหน้างัวหน้าควายปรากฏตอนตายเนี่ย ไปจำเอาไว้แล้วก็คิดไงคิดขึ้นมา คิดถึงหน้างัวหน้าควายที่ไปฆ่าไว้นะ มันก็มีที่ตั้งแห่งอะไรวิญญาณ มีที่ตั้งแห่งวิญญาณแล้วก็เรียกว่า จุติเคลื่อนปฏิสนธิก็สืบต่อก็ไปเกิด เป็นงัวเป็นควายอันนี้ก็ไม่ควรทำนะคือถ้าไปคิดอย่างนั้นมันจะไปเกิดเป็นงัวเป็นควายได้ไหมล่ะนี่ก็ไม่มีหรอกนะ ไปคิดแล้ววิญญาณก็ได้มีที่รับรู้อารมณ์มีที่ตั้งมีที่เจริญงอกงามของนามรูปเห็นไหม อันนี้ในส่วนที่เป็นโทษนะ ส่วนในส่วนที่เป็นมรรคผลนิพพานก็เช่นเดียวกันนะ คือถ้าไม่คิด ไม่ดำริไม่ฝังใจ คือไม่มีอนุสัยในสิ่งนั้นไม่มีอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณอย่างนี้ นามรูป ก็ดับนะ คือ มันไม่มีโครงสร้างที่จะเข้าไปรับรู้ที่จะไปก่อ นามรูปทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลนั่นไง อันนี้พูดถึงมรรคผลนิพพานนะแล้วก็ นามรูปดับสลายนะก็ดับผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน ที่จะยึดกับความคิดอันนั้นใช่ไหม ที่เราความคิดเป็นตนตนมีความคิดความคิดอยู่ในตนมีตัวตนในความคิดไม่มี ไอ้การจะไปก่อกรรมตามความคิดนั้นมันก็ไม่มีนี่ไง ดังนั้นตัวภพดับชาติที่จะไปเกิดต่างๆมันก็ดับนะ เพราะว่าถึงจะไปเกิดบนสวรรค์ที่คิดดีแล้วกันนะถวายดอกสาระถวายก้ามปูเป็นอาหารพระมันก็เป็นเหตุปัจจัยปรุงแต่งซึ่งไม่เที่ยงอยู่ดีนะ ไม่เที่ยงภพชาติเหล่านั้นก็ไม่เที่ยงก็ต้องเสื่อมไปในที่สุดอย่างนี้ อันนี้ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ที่จะนำมาใช้ได้อย่างที่จะคิดเรื่องดีๆคิดเรื่องเมตตาก็ได้ แต่เรื่องไม่ดีเรื่องอารมณ์ที่ว่า คิดว่าเป็นที่ตั้งแห่งอารมณ์เสียใจไม่สบายใจ ไม่สบายก็เรียกว่าสบายเรียกว่าสัปปายะไม่ก็คืออาก็คืออาสัปปายะก็คืออบายภูมินะอันนี้ก็จะฉลาดที่จะนำมาใช้นะ ไม่ได้เรียนแบบกำปั้นทุบดินนะ ขอว่าเราลองทบทวนดู เรื่องไม่คิดก็ไม่มีเนี่ยในหลายๆแง่มุมให้รอบคอบนะ แล้วก็จะสามารถปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ได้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด